สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังมีอาการเหล่านี้หรือไม่ ปวดหัว หน้ามืด บ้านหมุน และโลหิตจาง วันนี้โชคดีมากๆครับ ที่ทุกท่านได้มาเจอคลิปนี้ วันนี้ผมปิยะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกในเรื่องของผลิตภัณฑ์ KO ที่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของระบบเลือดโดยตรงนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังประสบการณ์ผู้ใช้จริงกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแนทนะคะ อายุ 40 ปีค่ะ เมื่อก่อนเคยทำงานอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายสารเคมีค่ะ ช่วงนั้นจะอยู่กับสารเคมีทุกวัน เช็คสต็อกทุกวันนะคะ มันจะมีอาการคันตามแข้งขาแล้วก็คันตามลำตัว ปวดหัวมึนหัว เหมือนจะวูบอะค่ะ อาการเนี้ยจะเป็นอยู่ทุกวันเลยอะค่ะ ทีนี้มีคนแนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ เขาชื่อว่า KO ค่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานประมาณ 2 กล่องนะคะ แล้วก็ลองทดลองทานไปประมาณ 1 กล่องแรกนะคะ ก็สัมผัสผลลัพธ์ได้ว่ามันดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นตั้งแต่ 1 กล่องแรกนะคะทานวันละ 2 แคปซูลค่ะ เช้า 1 เย็น 1 หลังอาหารนะคะ ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น อาการปวดหัวเวียนหัว อาการวูบคันตามเนื้อตัวตามร่างกายแข้งขาค่ะ มันก็หายไปนะคะ รู้สึกว่ามันดีมากๆค่ะ สั่งซื้อเลยค่ะ KO ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆ สุดยอด
ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO อะค่ะ คุณพ่อมีอาการยังไงบ้างคะ
โอ้ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับ เวียนหัวมาก
ค่ะ
ประมาณ3 วัน
3 วันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
บ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
คืออาการเวียนหัวบ้านหายไป
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ นี่คือประสบการณ์ตรงจากผู้ใช้จริงของผลิตภัณฑ์ KO ที่ทานและเห็นผลในระบบเลือด สามารถการันตีผลลัพธ์ได้เป็นดี ที่สำคัญเลยนะครับผลิตภัณฑ์ KO ของเรานะครับผมมีส่วนประกอบที่สำคัญของสมุนไพรทั้ง 9 ชนิด มีวันเดือนปีที่ผลิตอย่างชัดเจน และนอกจากนั้นครับมีอย.รับรอง ซึ่ง 1 กล่องจะมีทั้งหมดอยู่ 3 แผง 30 เม็ดครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตัว KO นะครับสามารถสั่งซื้อตามเบอร์ที่โชว์ไว้หน้าจอของคุณปิยะได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมปิยะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ